นาทีเผชิญหน้าอุ้มบอลเห็นแล้วแห่ชื่นชมแม้เลิกแล้ว ชีวิตต้องเดินหน้าหลังจากที่นักแสดงสาวอุ้มลักขณาตัดสินใจยุติสถานะสามีภรรยากับนักธุรกิจหนุ่ม บอลกฤษณะเจ้าตัวได้ตัดสินใจพาลูกสาวสุดที่รักน้องดิสนีย์กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลักพร้อมส่งลูกสาวเข้าเรียนที่ ดี บี เอส Dendra Business School ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่นิวเคลียร์หรรษาส่งน้องไทก้าเข้าเรียนเช่นกันล่าสุดอุ้มลักขณาได้แชร์ภาพน้องดิสนีย์เข้าเรียนวันแรกพร้อมแคปชั่นว่า First day of new school Hashtag my Disney baby girl เช่นเดียวกับอดีตสามีหนุ่มบอลก็มาจากเชียงใหม่เพื่อส่งลูกสาวตัวน้อยด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมระบุสั้นๆว่ามาส่งเจ้าหญิงตัวน้อยที่โรงเรียนวันแรก แม้ว่าสถานะทั้งคู่จะจบลงอย่างไร แต่บทบาทการเป็นพ่อและแม่ให้กับลูกๆก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง